แอบชอบผัวกูใช่ไหมฮะอีดาว
โอ๊ย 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 อะไรเนี่ย โอ๊ย
ใช่ไหม มึงจะเอาใช่ไหม
โอ๊ย
ใช้หัวแม่ตีนคิดเหรอฮะ คนอย่างมึงเนี่ยต้องเจอแบบนี้แหละ
โอ๊ย
อีดาว มึงชอบผัวกูใช่ไหมฮะอีดาว
โอ๊ย หยุด โอ๊ย นี่ มีหูไหมเนี่ย พวกเธอสองคนเนี่ย เห็นฉันเป็นรั้วชายแดนหรือไง ฮะ จะมากัดกันแบบนี้เนี่ยนะ เชิญเลยค่ะ ไปกัดกันข้างถนนเลยค่ะ เห็นใช่ไหม เสื้อผ้าฉันเนี่ย เลอะหมดแล้ว อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ๊ย ทำอะไรเนี่ยคุณ ปล่อยนะ
หยุด ถือว่าฉันซื้อก็แล้วกัน
คิดว่าฉันเป็นคนหน้าเงินไง อ้าว
ไปเงินมันมา
เดี๋ยว เอาคืนไป
เอ้า อย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ย
ไม่ได้กินฉันหรอก
โอ๊ย เจอแบบนี้แหละ
โอ๊ย โอ๊ย นาง อ้าย อีบ้า
อย่าไปฟังมันไป
อุ้ย นี่ แกทำเขาทำไมเนี่ย
ฉันไม่รู้ ฉันไม่ได้ทำ
มึงทำค่ะ มึงทำ